สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพระครูบาวัดป่า มาตามตัวเลขแนวทางเลขนิมิตเลขฝันพี่น้องนะครับ ของพระครูบานะพี่น้องเนาะงวดวันที่1ธันวาคมพศ2566นะครับกราบนมัสการพระครูบานะครับ ผมแล้วก็ต้องขอบคุณทางช่องเบาเท่าชาแนลแม่หมูพาโชค ที่ส่งนำตัวเลขแนวทาง มาให้กับดอลล่าชาแนลเอามาฝากกับ FC ทางช่องเนาะพี่น้องนะครับ ผมบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเบิงไปชมไปฟังนำกันนะครับผมว่าตัวเลขแนวทางของพระครูบาวัดป่าเป็นตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ไปนอนคืนหนึ่ง
สองพุ่นเด้
เอาสองคืนป่ะครับผม
แม่น
เอาไปคืนวันที่
บัดคือที่
ไปวันที่ 24นอนคืน24
24ก็ขึ้น ก็ 25แม่น
แต่25นอนสองคืน โอ้ท่านผู้ชมอุดร
แล้วก็ไปจุดธูป
ครับ
จุดธูปพร้อม
จุดธูปพร้อม เห็นครูบาทรงรูปวัดไม่เบิ้งรูป
บ่ ธูปน่ะมันบ่ เขาถิ่มย่างไปแล้วมันพอแหมมันอยู่เห็นนำทางน่ะแหม
ครับ
ค่ะ
ธูปน่ะย่างจะเอาบาตรไปเว้นอยู่นำทางน่ะปกโขลอยู่เลย
โอ
อืม
จัดการ
้ <chuckles>
จุดวันโกนก็น่าวะ
ครับ เป็นบุญกฐินดิครับ
แม่นๆกระทุน
ลงเพิ่นเอากฐินบุญกฐิน
ได้ 200,000กว่าบาทนั่นน่ะ
โอ้นอนอยู่หุ่นสองคืน
แม่น ไปสวดกฐินให้เพิ่น
อืม สร้างก็ไปนำ
แม่นสร้างกันเลย
ช่างทำห้องน้ำก็ไปนำท่านครูบาว่า
นอนอยู่ใกล้กุฏินำกันนั่นนะ
อ๋อ เพิ่นไปผู้เดียวครับหรือไปกับแฟนเพิ่น
ไปกับแฟนกับ
โอ้
4-5คนหมดละ
โอ้มีคนไปทางบ้านไปนำ
แม่น
อืม
ก็ฝัน ก็นอนอยู่หั่นล่ะ
ครับ
ผู้เฒ่าเป็นพระเด้พระผู้เฒ่า
ครับ
เพิ่นออกมาโอ้ อันมาแต่ดนแล้วบ่ภาษาตามาพรรษาเท่าใดแล้วโตเนาะ
ครับ ครับ
ผม18ครับ เฮานี่เราเอาเองเด้
ครับ
ปกติเราจะให้เฮาถามเฮานี่19พรรษาเด้เฮานี่
ครับ
<chuckles>
อืม
เฮานี่19พรรษาเด้อเฮานี่19พรรษา
ครับ
19พรรษาได้เฮาน่ะว่าซั่นเว้าแล้วเว้าอยู่
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นมาถามพรรษา เป็นพระผู้เฒ่าเหรอหลังโกงของลงเหรอมันเป็นไปได้บ่เนาะ
ครับ
หรือสิหรือจะกบวชบ่
อืม
ฝันอยู่ก็นอนอยู่เมมน่ะ
ครับนอนอยู่ข้างเมม
แม่น
เมมเก่านะมั้งครับ
แม่น
อันเมมเก่าที่เป็นใน
มันเป็น
เชิงตะกอนมั้งครับ
แม่นแม่น
ที่ครูบาส่งให้ผมเบิ่งว่าเป็น
แม่น
เมมสมัยเก่าเมมเชิงตะกอนพี่น้องเป็นเชิงตะกอน
มันห่างแล้วครับ
ครับ อืม
ไปอยู่หั่นล่ะ แล้วก็ไปย่างไปก็ไป ก็มีเลขใกล้เลขคือเลขสร้างนี่ล่ะ
ครับ
ไปจุดบ่เฮาธูปเฮาบ่ได้แสวงหาน่ะนะ
ครับ
ย่างสิเอาบาตรไปเว้นกุฏ สิย่างไปนอนอยู่เมมน่ะไปเห็น ธูปอยู่กลางทางเนาะ
ครับ
เลย
อืม
จุดซะ
ได้ตัวใดล่ะเจ้าค่ะ
ดิสิเอาก็เอา มันแปลกเด้เฮาบ่ได้ไปแสวงหานะ
ครับผม
เป็นตะลงแม่นอยู่เด้
ให้เบิ่งรูปไอ้ที่นอนอยู่ข้างเชิงตะกอนนะครับผมครูบา บ่ได้นอนอยู่กุฏป่ะครับผม
บ่
อืม
กุดแน่บ่อันนั้นแน่นะ
ครับ อืม
เด้
อ๋อนี่ครับนี่วัดนี่วัง วัดที่ครูบาไปนะครับผมอันนี้เป็นเชิงตะกอน เชิงตะกอนนะครับเนาะ เชิงตะกอนที่
ก็กวาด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 
เผาศพ
กวาดกวาด
อืม
ข้างๆกับปุเต้นนอนเลยแหละเนาะ
ครับ
พิธีพิธันเนี่ย
ครับผม
เป็นตาย้าน
ครับ
มื้อนี้ก็ผู้เฒ่าล่ะ
ฝันเห็นพระผู้เฒ่า
แม่นพระผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกว่าเพิ่นมาถามว่าโตพรรษาเท่าใดผมพรรษา10 18ครับ
ครับ
อันผมน่ะพรรษา18ผมน่ะ19เพิ่นว่า
ครับ
สิก็สิดึงเก้าตัวหรือสิเอาพระสิเอาสามตัวมันบ่ได้แล้วจักสิเอาเท่าใดสามตัว
ครับ
ธูปก็ว่านี่ก็ย่างไปก็ไปจุดธูปมันน่ะ
ครับ
เลยเอาธูปไปจุดลองเบิ่งมันบ่คือมั่วแท้บุญนี่เลขธูป
อืม
เฮาบ่ได้ไปสักหามาแต่ไสนะ
ครับผม
เนี่ยมันไปธูปไปพ้ออยู่กลางทาง
ครับมาแล้วนะครับ เลขธูป639
แม่น
โอ้เลขธูป639นะครับท่านผู้ชมเลขธูป
มันบ่แม่นเฮาแสวงหามาเนาะจุดวันพระเอ้ยวันโกนเด้จุดเมื่อคืนนี่เด้
ครับผม
ค่ะ
จุดเมื่อคืน
เห็น
มื้อเป็นวันพระนะครับผม
แม่น
อืม
ก็จุดเมื่อคืนมันเป็นวันโกน
แล้วครูบาวัดตัวใดนะครับผมอันนี้เป็นชุดที่ครูบาให้ตองวดให้ท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
79กับ60
แม่น
ครับ
วันนี้ก็เอาสามตัวเฮาก็สิจับตัวใดใส่เฮานึกถามเบิ่งอีกก่อนบ่
อยู่จังไดครับผม
บ่เขียนลงบ่เลขธูปหรือจังได
ครับ
หรือบ่เอาวะบ่ต้องเอาหัวมันดอกเนาะมาหากินน้ำของจังซี่นะเฮาเนาะ
<laughs>
กินน้ำของจังซี่มันเสียสถาบัน
จังไดครับครูบาจะ
ลงไป19อ่ะแหล้ว
19ป่ะครับผม
แม่นคันสามตัวก็จักสิเอาตัวใดใส่ก็
อืม
เลขธูปบ่ต้องเอาลงดอก
เลขธูปบ่ลงป่ะครับ
บ่
อืม
เห็นแล้วก็ไปอยากซื้อเอาก็เสียสถาบันบ่หากินน้ำของแบบนี้
เอา19
นั่นล่ะ
อืม
อันที่มักก็คนมักก็เอา719แล้วแหล้วคันสามตัวเอาเลย
สามตัว719นะครับท่านผู้ชม
แม่น พระเด้มันสิมัก
อ่ะท่านผู้ชมเอานะครับถ้าเลขธูปกับ639ได้อพี่น้องเด้อ
บ่เขียนลง
เอา
มัน
นะครับครูบาว่า719ฝันเห็นพระผู้เฒ่าท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าเพิ่น19พรรษานะครับ
เฒ่าหลังกงอะเด้
โอ้ครับ
อีหมุนมาจากป่าแล้วควักควักมา
ครับผม
จักพรรษาละโตนั่นว่าซั่น18ครับว่าซั่น
เอาจะว่า18ป่ะ
ผมครูบานี่
ครูบาว่า18
ครูบาก็18อีหลีก็เว้าไป
ครับ
ปีกายนี่17เนาะ
ครับ
ออกพรรษามาก็ได้18พรรษา ผมนี่19เด้
ครับ
แล้วเว้าดูนั่นนะ เพิ่นบ่ว่า19เพิ่นว่า19
ครับ
ก็สิแล้วก็คันเฮาเอาสามตัวเข้าไปก็เฮาก็เอาพระเป็น7 เนาะ
พระเป็น7
เออ
ครับผม จะได้ใส่719
แม่น
นะครับท่านผู้ชมนี่เอา นะครับผม3ตัว719นะครับ <coughs> เลขก็อยู่ในนี่ครับ79ที่ครู่บา
แต่ อันนั้นเนาะแต่เลขมันได้19ตัวเดียว
ครับ
วันนี้เฮาก็เลยหามันเป็น3ตัวเฮาก็เลยเอาเพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีเลข3ตัวเด้
ครับ
ก็เลยจับซะพระก็เป็น7เนาะครูบาก็เป็น7อยู่แล้วแม่นบ่
ครับ ครับ
คือเฮาตีป่าเห็นบ่ยังเข้า79 778 7 แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
เอ้า
เราเลขถูกบ่เขียนเนาะเลขถูก
บ่ เบิ่งเอาจังซั่น
639เด้อพี่น้องเด้อเลขถูก
มันก็เป็น9669เลขสร้างคือเก่า
ครับผม
ออกซะล่ะ นี่ละเอาตามนี่ละ
แค่นี้ครูบาว่าครับผมเอาแค่นี้ นะครับ719นะครับเพราะว่า79กับเขากับตรงที่ครูบาฝัน
เลขมันก็บ่หลายตัวเพราะมันก็มันสิได้ตัดตัวนี้ตัวนี้พอ
ครับ 19
เดี๋ยวมันก็อยู่ในนี้นี่ปะ
ครับ
อันนี้7กับมา5เห็นบ่งวดนั้นก็บอก10 16ตกลางมันก็ออก7667นั่นบ่
ครับ
มันก็อาจจะนะ มันได้19บัดนี้เฮาก็แล้ว 7ตัวนี้มาพร้อม
ครับ ครับ
แม่นบ่เนาะเลขมันจังบ่หลายตัว
แม่นครับ
เพิ่นตัด
เอาท่านผู้ชมซ้ำนี่
ก็ส่ำนี้แหละอันนี้กับอันนี้ก็คักเด้อฝันน่ะ อยู่ในนั้นน่ะ
ไอ้ 60นี่ฝันไว้จังไดครับไอ้60เนี่ย
60นี่ก็ฝันอันที่ขึ้นไปล่าง หน้า เว้าได้อยู่บ่
อ๋อบ่เป็นหยังครับผม
อยู่ข้างอยู่ฝาโลง
ศพนั่นล่ะ
อ๋ออยู่ฟ้าโล่ง
ฝาโลงนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ไปเขาก็เขียน 60% น่ะเด้
อ๋อครับอันนี้เห็นอยู่ฟ้าโล่งท่านผู้ชม60นะครับ
นี่เด้ 60% ผมมาเขียน 70% ใส่เหรียญซื่อ
ครับท่านผู้ชม
เขียนเหรียญเบิดแล้วมุนเบิดแล้ว
เอาแคปหน้าจอนะครับครูบาวัดป่านะครับไปนอนอยู่ไปบุญกฐินอุดรนะครับ2 คืนนะครับครูบาว่า ฝันดีครับฝันเห็นพระนะครับ พระผู้เฒ่าพระแก่
พระผู้เฒ่าเพิ่นมาถามพรรษา
ครับ
หมู่ป่าคอกๆมาถามพรรษา
ครับ
พรรษาเท่าใดแล้วตัวผม18นะครับเฮา19เด้อ
ครับผม
เฮา19อีหลีเด้เฮาน่ะ บอก 2-3 เทื่อพุ่นเนาะ
ครับ
มันก็สิเป็นเลขตัวเนาะ
ภูมิดีอยู่บ่ครับทั้งคุณ
ก็สิดีอยู่เด้
เป็นวัดเก่าที่ครูบาเคยไปอยู่บ่ครับ
แม่นอยู่จำพรรษาอยู่หั่นแม่น8 7 8 9ปี 7อำเภอหนองหยังก็
อำเภอใดอำเภอใดครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
อยู่อำเภอเมืองเลยบ่ครับโอ้อำเภอเมือง
เทศบาลหนองบัว
เทศบาลหนองบัวอำเภอเมือง
เทศบาลหนองบัว ตำบล
ตำบลหนองบัวล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม3ตัว นะครับครูบาว่าฝันเห็นพระตีเป็น7ครับเพิ่นว่า19พรรษานะครับเนาะ719นะครับก็เน้นแค่3คู่เนี่ยครับผม79 19 60จังไดก็กลับตัวไว้นำท่านผู้ชม ครับ
เพราะว่ามันก็อันตัวนี้ก็นี่ปะเนาะเฮาก็เอาใส่กันซะมันจังบ่เขว
ครับผม ครับผมเดี๋ยวกราบขอบคุณครูบา
ค่ะ
พิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะนะครับผมเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ